อ๋อ တီႈၵႂႃႇလႆႈၵၼ်ၼႃႇ။
တႄႉၵႂႃႇ။
ႁႂ်ႈၸဝ်ႈလူတ်ႉႁဝ်း လပ်းၶိူင်ႈႁႂ်ႈၵမ်းၼေႃႈ၊ လပ်းၶိူင်ႈႁႂ်ႈၵမ်း။ ၵမ်းမႃးတေထၢမ်ၵူၼ်းၶီႇလူတ်ႉႁဝ်းၵွၼ်ႇဝႃႈ ၽႂ်မီးဝတ်းဢီႈသင်ၽွင်ႈၼႆၼေႃႈ။ ၼွင်ႉႁဝ်းတေၵႂႃႇလႂ်ၽွင်ႈၼႆၼေႃႈ။
ႁဝ်း လူဝ်ႇ လူဝ်ႇ။
လၢတ်ႈဢဝ်လႄႈ။ ၵႂႃႇၵဵင်းမႆႇႁႃႉ။
ဢေႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၵဵင်းမႆႇဢေႃႈ။
ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ယွၼ်းၼႄဝတ်းပရၸမ်တူဝ်ၵမ်းၼေႃႈ လုၵ်ႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ယွၼ်းတူၺ်းဝတ်းဢေႇၵသၢၼ်ၼႆၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လူတ်ႉတေၵႂႃႇလႂ်။
ၵႂႃႇၵဵင်းမႆႇဢေႃႈ။
ၵဵင်းမႆႇၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၵၢၼ်ယၢင်ႇဢေႈ။
မႄႈဝၢၼ်ႈဢေႃႈ။
ပဵၼ်မႄႈဝၢၼ်ႈၼေႃႈ။ ယူႇဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈဝၢၼ်ႈၼႆၼေႃႈ။ ယွၼ်းၼႄဝတ်းဢိတ်း ယွၼ်းၼႄဝတ်းဢိတ်း။ ဝႂ်လိူၼ်တၢင်း ဝႂ်လိူၼ်တၢင်း ဝႂ်လိူၼ်တၢင်းၼေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈလူႇၼႆႁႃႉ။ ယွၼ်းတူၺ်းဝတ်းတူဝ်တႄႉလူး မိူၼ်ႁိုဝ်ၼေႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ၵႆႉဢဝ်ဢေႇၵသၢၼ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ပွမ်ပႅင်မႃးၵေႃႈမီးၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ယွၼ်းတူၺ်းဝတ်းတူဝ်တႄႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၽၢၼ်ႇ။ ဢေႈ ၼွင်ႉၼၼ်ႉၼေႃႈ။
ႁဝ်းမီး။
မီးႁႃႉ။
ဢေႃႈ။
ႁဵတ်းပေႃးလႆႈထဝ်ႈ ၼူတ်ႇပေႃးလႆႈဢွၵ်ႇ ပႆႇမီးဝတ်းဢႃႈဢေႈ။ ပႆႇလႆႈထၢႆႇႁႃႉ ႁိုဝ်ဝႃႈမီး။
ဢေႃႈ လႆႈထၢႆႇၶႃႈ။
ပေႃးမိူၼ်ၼၼ် လႆႈဢွၵ်ႇ လူင်းမႃးဢုပ်ႇၵၼ်တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၵွၼ်ႇ၊ လူင်းမႃးဢုပ်ႇၵၼ်တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈလူတ်ႉ ၶပ်းလူတ်ႉၵႂႃႇၵွၼ်ႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေယွၼ်းၵိုတ်းဝႆႉၵမ်းၼေႃႈ။ ဢဝ်လူတ်ႉၵႂႃႇ။ မီးဝတ်းၼေႃႈ။ လူင်းမႃးဢုပ်ႇၵၼ်တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၵွၼ်ႇ။ ထူဝ်းႁႃပေႃႈ။ ၼင်ႈၵွၼ်ႇၼေႃႈ၊ ၼင်ႈၵွၼ်ႇ။
လူဝ်ႇ လူဝ်ႇ။ ပေႃႈႁႃႉ လုၵ်ႈမီးၵႃႈလၢၼ်ၼႆႉ တမ်းရူတ်ႇၺွပ်းလုၵ်ႈဝႆႉဢႃႈ။ ဝႃႈလုၵ်ႈမီးဝတ်းဝႃႈ။
โอ้มาชุงค่ะ
อ๋อไม่สูงค่าดีกว่าไรค่ะ
อ๋อข้ามาเอาลูกยิงเขาอ๋อลูกยิงเขา ยังค่ะ ถูเจ้าเงี้ยไปไหนค่ะ
อ๋อผู้นั้นก็กลางในค่ะ
ก่อนเลยค่ะนั่น
อ๋อทางในนี่อ๋อ
อ๋อในลูกดีลูกไม่อ่ะ
มันปันลูกกาวตำรวจปันลูกกาวมาลุงมีบ้านว่ะ
อ๋อมาชุงค่ะเจ้านาย
อ๋อมาสูงมาสูงมาสูงอันนี้เป็นโปของลูกอ่อนท่านแน่
อ๋อค่ะเป็นโป้งอ๋อ
อ๋อโป
มาหับมือขึ้นเอาค่ะ
ก็เปิดวันลูกอ่อนก็ได้มีวัดค่ะเนาะว่าได้ปล่อยเมื่อได้มันไล่ค่ะ
ถ่ายอ๋อมันไปไล่ถ่ายค่ะ
ก็เปิดสังหานั่นไปได้ถ่าย
มันมีนั่นขนาด
เมื่อปี42เลยเปิ้นตึกถ่ายกันว่าพื้นที่สูงค่ะไรตั้งไรตรวจค่ะแหนมตั้งไรสำรวจค่ะ
42มันดึกเกิดเลยค่ะนั่น
อ๋อ
คือดอก
ก็เปิ้นไว้ในมาเปิ้นสำรวจทางก็ไปได้เฮ็ดค่ะแน่
เขาก็นอนให้เขาก็ได้เฮ็ดนั่นขนาด
อ๋อ
ย้อนมือจริงๆย้อนมือ
เพราะตามกฎหมายได้ปล่อยเมื่อให้แหนมไรในค่ะเนาะก็เปิ้นว่านั้นแหละ เดี๋ยวเลยดำเนินตามคดี
ข้าในตุกแต่มัวเอาข้าในค่ะคุณตำรวจค่ะปล่อยอินค่ะข้าก็ใครเอาลูกข้ามือค่ะข้าในข้ามปันกว่าค่ะ
หมันแม่นค่ะเนาะกำเปิ้นแต่ว่าเจ้าหน้าที่ในเหตุการณ์จอมหมันแม่นในก็เปิ้นนั้นแหละเดี๋ยวเลยเอากว่าตกควักก่อนนะ
ไรค่ะอย่าตกควักค่ะ
มีอยู่สองเส้นตั้งก็เพราะนั้นก็เขาได้เลยอุบกัน เดี๋ยวเลยอุบกันเอาสองเส้นตั้ง
อย่าให้ลูกอย่าให้อย่า
ป้อมนั้นก็เดี๋ยวเลยถูกปรับนะ
ปรับจริงขนาด
เรื่องจึงคือได้จองเลยเตรียมตัวมาพร้อมกันแน่
เตรียมจริงค่ะล่ะ
ถูกปรับในน้ำ
ปรับในเอาเงินค่ะนั่นเนาะ
เอาเงินนั่นนะเพราะว่าซื้อๆก็
อ๋อเงิน
เพราะนั้นเขามาอุบกันตั้งในวันนั้นก็มาทางไหนมาทางไหนมาทางไหน
อาโล
ไอ้น้องเปิดน้องไหนน้องน่ะ
ว่าน่ะอยู่เฮือนมาไข่เหตุการณ์เป็นแนมา
เพราะ มานั่งก่อนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาเงินจอยนะ
เลยเชียงเงินไหนค่ะ
มันเสียงกาป้อมนั้นหูเดเลยตุกคอกทั้งสองก้อน
เอาดูอย่าว่านั้นค่ะข้าย้อนไวค่ะข้ามใครตุกคอกค่ะ
นั่นน่ะเขาว่านั่นน่ะก็เปิดอะไร
ค่ะล่ะ
ว่าติเตเนี่ยก็6,000เนอะนะ
เอาดูย้อนเป็น6,000 12,000เอาสองก้อนนั่นเนาะ
12,000 6,000 สองกำ
อาคาย้อนปานนี้อันคาไรมาในเอามัวเลยค่ะละ
มามาตัวรู้ มาตัวอย่าโมเมอย่าโมเมต้องพูดอย่าไว้พูด
เนาะ โอ้ไว้จากการน้ำมันรวดค่ะอินค่ะเลย
อ๋อเบียงไว้สวัสดิ์
ขอบคุณครับ
อย่าไปเฮ็ดนะเทียงนาก็ไม่น่าต่างๆนะอย่าไปเอาล้วนเพราะมีวัดมีเวิร์นี่อย่าไปปัดออกมานะ
อ๋อ
เพราะนั้นแทงปวงในเตียงเงียบเสือคอเขาก็
อ๋ออย่าเอาคอค่ะย้อนค่ะปองได้
เมื่อพวกนั้นก็เฮ็ดเตเมื่อเฮ็ดเตเมื่อพวกนั้นเงียบแล้วนะ คนต่างดาวคนต่างดาวนี่ก็สุกซักไหนเฮ้ เนาะ เฮ็ดเตเมื่อเสียงรถน้ำมีเนาะ มาจิโจบกันเนาะ จบกันไหน
อ๋อค่ะ
นะครับขอ อันนี้ก็เป็น คณะนะครับเป็นคณะที่ได้แสดงไปเมื่อกี้ก็คือเป็นกลุ่มยอดแซงแรงใหม่นะครับ เป็นภาษาไทยใหญ่เพราะว่า 80% ในชุมชนของเราก็คือเป็นคนไทยใหญ่นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นที่แสดงไปบางคนอาจจะยังฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็
ถ้าเป็นเจอปัญหาแบบนี้แล้วท่านผู้ชมจะหาทางออกแบบไหนนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นคำถามนะครับถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับ ช่วยยกมือตอบหน่อยนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็ ผมเขาจะ ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งครับเกี่ยวกับเพลงเรื่อง
คนไร้
เรื่องละครเมื่อกี้ก็ มีชื่ออยู่ว่าชื่อไตหมายว่าไม่อ่ำมีไหวอ่ำกัดเสือนะครับ ถ้าไม่มีบัตรก็แบบ เรารู้สึกไม่สบายใจ
ยังไม่สบายใจ
ครับ แล้วที่นี่เรา ก็จะร้องเพลงนะครับ
ดนตรีในมือถือก็แล้วกันนะครับ อาจจะเป็นเพลงไทยใหญ่นะครับเป็นเพลงไทยใหญ่ ขอรับฟังเลยนะครับ ได้ยินดนตรีใช่ไหมครับ
ขึ้นเมืองไต เหมือนควันไฟเผา ตุยขึ้นเงินเฮา เปิ้นยึดสิมเอา เฮาผาดมาอยู่เศร้าในเมืองไทยก็สั่งเปมายินตกผ่าน ย้อนไตเฮาในอำไปปามีไว้ วนขึ้นตัวลู กวนคำใน ยามหลับยามนอนเป็นตังไม่เส ย้อนสั่งไหน เผยซ้ำหูซ้อมเฮาไหลลองตั้งตุกตั้งหยาบไต ไตตกเมืองเปิ้นสู่เกาหลีหูโต หยาบเจอคันเซอ พ้องมีเมืองไก่ไหน ไตเฮาซ้ำตกแต้มไว้ มาเมืองเปิ้นห้ามมีไหว คำเสเตียว คานเสเตเออพาลาเตหูถึงสร้างเป็นไตโตอีซึง พอมาวันซ้อม ลองคือวัดว่า สาวไตเฮาไหน เป็นตามไม่เส สั่งไหน สั่งซ้ำเคยเหตุวาดว่าสายเงินเสียงน้ำตาลไหล มันตื่นหูว่าอำไปเลยก็เจอ
อ่ำมีหวาอ่ำกัดเจอในขณะเพลงฝึกใน
วนขึ้นตัวลู วันคำนา ยามหลับยามนอนเป็นตังไม่เส ย้อนสั่งไหน เผยซ้ำหูซ้อมไตไหลลองตั้งตุกตั้งหยาบไต มาเศร้าเมืองเปิ้นสู่เกาหลีหูถึงหยาบเสอคันเสอ พ้องมีเมืองไก่ไหน ไตเฮาซ้ำตกแต้มไว้ มาเมืองเปิ้นห้ามมีไว้ คำเสอเตียว คันเสอเตีเออพะเลเตหูถึงสั่งเป็นไตโตยซื้อ มาวนซ้อม ลองคือวาดว่า สาวไตเฮาไหน เตมากินเส ตุกหยาบไหว สั่งซ้ำเคยเหตุวาดว่าจ่ายเงินเสียงน้ำตาลไหล มันตื่นหัวอำไปเลยก็เจอ
จบแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ